แน่นอนค่ะว่าคนเราทุกคนมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็นิสัยดี บางคนก็นิสัยไม่ดี แล้วเชื่อไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเรามีนิสัยที่มันไม่ดี มันบั่นทอนความเจริญในชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราทิ้งไปอาจจะทำให้เรามีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ สรุปเรื่องของที่ครูเก๋กำลังจะพูดเนี่ยมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าทิ้งนิสัยไม่ดีแล้วจะมีความสุข ซึ่งก็จะสรุปข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้เอาไว้ 17 ข้อคิดนะคะโดยนิสัยที่ไม่ดีที่เขาควรจะให้ทิ้งในหนังสือเล่มนี้จะพูดไว้อยู่ ดังนี้ค่ะ แยกออกเป็นหมวดหมวดก็คือหมวดแรกเป็นในหมวดของคำพูด ข้อที่ 1 เราควรที่จะทิ้งคำพูดในแง่ลบ แน่นอนค่ะ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งหรอก มันยากเกินไป คำพูดเหล่านี้มันไม่ทำให้ชีวิตของเราไปต่อ เพราะฉะนั้นต้องทิ้งนะคะ ข้อที่ 2 ทิ้งการแสดงออกว่าฉันพยายามอยู่นะ การแสดงออกว่าฉันพยายามอยู่นะ มันทำให้เราเหมือนกับว่าเราแค่พยายาม แต่ถ้าบอกว่าฉันทำได้ ฉันต้องมี ฉันต้องเป็น ฉันเป็นได้ ฉันเป็นแล้ว นี่คือสิ่งที่ควรจะมีไว้มากกว่าค่ะ ข้อที่ 3 ทิ้งคำว่ายุ่งอยู่ อะไรก็ตามค่ะ ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวนะ มันไม่ได้ทำสักทีหรอกค่ะ เราต้องเปลี่ยนคำว่าเดี๋ยวนะ เป็นคำว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ ข้อที่ 4 ทิ้งการนินทาคนอื่นเชื่อไหมคะ การที่เราเอาแต่พูดถึงผู้อื่นในแง่ลบหรือว่านินทาผู้อื่น มันไม่ทำให้สมองของเราพัฒนาไปไหน ยิ่งเราพูดถึงผู้อื่นในส่วนที่ไม่ดี คนที่ได้ยินคนแรกก็คือในหัวของเราเองนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นหยุดคิดลบๆกับคนอื่นและหยุดนินทาคนอื่นจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 ทิ้งคำแก้ตัว ไม่ว่าคุณจะเคยผิดพลาดมีบทเรียนอะไรบางอย่าง ให้คุณยอมรับแล้วก็เลือกที่จะแก้ไขสิ่งนั้นค่ะ ไม่ต้องแก้ตัวว่าอันนี้ฉันไม่ได้ทำ อันนั้นเป็นความผิดคนนู้น อันนู้นเป็นความผิดคนนี้ ไม่ต้องนะคะ ให้เรารับผิดชอบในสิ่งที่เราตัดสินใจทำลงไป ต่อให้มันผิดก็คือรับไว้ค่ะ ไม่ต้องแก้ตัว ข้อที่ 6 ทิ้งการอ้างหลักการพร่ำเพรื่อ บางคนหลักการร้อยแปดพันประการ แต่เอาจริงๆไม่เคยลงมือทำเลย ถ้าแบบนี้ก็ควรที่จะทิ้งไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นนิสัยไม่ดีในด้านของความสัมพันธ์ค่ะ ก็คือให้เราข้อแรกให้เราทิ้งนิสัยเอาดีเข้าตัวนะคะ เพราะว่าบางทีการที่เรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน กับ บุคคลในครอบครัว หรือว่ากับบุคคลทั่วไปเนี่ย บางทีถ้าเราคิดว่าเราดีอยู่ฝ่ายเดียว คนอื่นไม่ดีไปซะหมด อย่างนี้มันก็เป็นทำให้บั่นทอนความสัมพันธ์นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ทิ้งคนที่ไม่จำเป็นในชีวิต เชื่อไหมคะว่าอาจจะมีหลายคนที่ไม่ได้จำเป็นในชีวิตของเรา ไม่เคยช่วยเหลือเรา เฝ้าแต่คอยพูดให้เราเกิดพลังงานลบ หรือว่าทำให้เราเองไม่ได้มีความสุขในชีวิต คนบางคนที่ไม่จำเป็นเราสามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 3 ทิ้งการเปรียบเทียบกับคนอื่น อันนี้นะคะเราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครหรอกค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรบางอย่างในวันนี้ ขอให้เราเปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวาน ถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีกว่าที่เราทำเมื่อวาน นั่นแปลว่าเราสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วค่ะ ข้อต่อไปทิ้งนิสัยขี้ทะนงตัว บางคนอาจจะมีความเย่อหยิ่งทะนงตัว บางอย่างไม่รู้แต่ไม่กล้าถาม เพราะคิดว่าฉันเก่ง ฉันทะนงอยู่แต่ตัวเองแบบนี้ไม่โอเคเลยนะคะ ข้อต่อไปทิ้งการเป็นคนดี ในที่นี้หมายถึงว่า คนบางคนเป็นคนดีมากเกินไป ไม่กล้าแม้แต่ที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองตรงๆ หรือไม่กล้าที่จะปฏิเสธเวลามีคนให้ทำอะไรบางอย่าง การเป็นคนดีเกินไปไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ และทิ้งการพยายามสร้าง connection แล้วหันมาโฟกัสที่การสร้างผลงานแทน บางคนก็ทุกวันนี้โลกโซเชียลมันก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน บางคนก็เท่า หา connection ใน พื้นที่ของแอปพลิเคชันต่างๆ บางทีเวลาเหล่านั้นมันอาจจะเสียเวลาเกินไป เราควรที่จะเอามาสร้างผลงานของเราจะดีกว่าค่ะ และก็ข้อสุดท้ายของด้านความสัมพันธ์นะคะ คือทิ้งความคาดหวังให้อีกฝ่ายตอบแทนกลับ คือสมมุติว่าเราทำดีอะไรบางอย่างกับใคร เราก็จะคิดว่าเขาจะทำดีกับเรา แบบนี้มันบั่นทอนจริงๆค่ะ หรือยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นสมมุติว่าวันเกิดเพื่อนสักคนหนึ่งแล้วเราซื้อของขวัญให้เขา เราก็คาดว่าเดี๋ยวพอวันเกิดเราเขาก็จะซื้อให้เราบ้าง แล้วพอเขาไม่ได้ซื้อมาให้เรา มันก็ทำให้เรารู้สึกผิดหวัง แล้วก็ตำหนิไปยังเพื่อนคนนั้นว่าทำไมถึงไม่ซื้อกลับให้ฉัน ซึ่งเรื่องแบบนี้ครูเก๋คิดว่าเราไม่ควรที่จะไปทิ้งความคาดหวังให้กับคนอื่นมาตอบแทนเรานะคะ ถ้าเราอยากจะทำอะไรเพื่อใครทำไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคิดด้วยว่าเราจะได้รับผลตอบแทนหรือไม่ตอบแทน เพราะว่าแค่เราตั้งใจที่จะทำอะไรให้ใครบางคนนั่นก็คือสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งหวังแล้ว ก็คือจบเพียงเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นในด้านของการเงิน นิสัยอะไรที่เราต้องทิ้งบ้างเกี่ยวกับด้านการเงิน อันแรกเลยค่ะ ทิ้งนิสัยอ่านหนังสือพัฒนาตนเอง อ่านมากี่รอบกี่เล่มก็ไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นนิสัยพัฒนาตนเองมันก็จะมีเรื่องของการวางแผนการเงินรวมอยู่ด้วย บางคนก็อ่านเรื่องวิธีการออม บางคนอ่านเรื่องวิธีการจัดการเงิน แต่ไม่เคยเอาไปปฏิบัติเลย แบบนี้ทิ้งไปเลยค่ะนิสัยนั้น ข้อต่อไปของด้านการเงินคือ ทิ้งการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ทุกคนก็รู้ว่าการใช้เงินถ้าเราใช้ในสิ่งที่จำเป็นเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายเกินไป จะเกิดปัญหาด้านการเงินในอนาคตค่ะ และข้อต่อไปในด้านการเงินคือ ทิ้งนิสัยเก็บเงินแล้วก็ไม่ยอมใช้ จะมีบางคนนะคะ เป็นคนชอบออมเงิน มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ถ้าคุณออมเงินแล้วคุณเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบางอย่าง เช่นคุณอาจจะเอาไปลงทุน คุณอาจจะเอาไปพัฒนาตนเอง คุณอาจจะเอาไปใช้ในสิ่งที่คุณจำเป็น หรืออะไรบางอย่าง แต่บางคนก็เก็บไว้อย่างนั้นล่ะค่ะ มันก็ เก็บไว้เยอะมันก็ดีค่ะ แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของการมีเงินของเราก็คือ เพื่อที่จะเอามาทำให้ตัวเองใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการแบ่งเงินเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็เลือกที่จะเอาออกมาใช้ ให้เกิดประโยชน์บ้างไม่ใช่เก็บอย่างเดียวนะ และข้อสุดท้ายของด้านการเงินนะคะก็คือ ทิ้งรูปถ่ายและสมุดบันทึกต่างๆที่มีอยู่ในอดีต โอ้ ข้อนี้หนังสือเล่มนี้ก็เขียนแปลกๆดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวใครอยากรู้ว่าแล้วทำไมต้องทิ้งรูปถ่ายหรือว่าเรื่องราวในอดีต เชื่อไหมคะว่าคนเราทุกคนน่ะ มันจะมีสมองส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับจิตใต้สำนึก บางคนอาจจะมีความทรงจำกับบางอย่างเกี่ยวกับรูปถ่ายของบางรูป หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราไปยังสถานที่บางแห่ง สถานที่แห่งนั้นเราอาจจะเคยไป และมันอาจจะเคยเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรานึกถึงภาพย้อนในอดีตขึ้นมา หรือแม้กระทั่งเพลงบางเพลง บางคนก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าเวลาฟังเพลงนี้แล้วอินไปตามเพลง แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะซ่อนใครสักคนเอาไว้ในบทเพลงเพลงนั้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูนะคะว่าอะไรที่คุณสามารถทิ้งไปได้บ้าง จากหนังสือคำว่าทิ้งนิสัยไม่ดีแล้วจะมีความสุขขึ้น ถ้าบางอย่างคุณเห็นด้วยกับหนังสือเล่มนี้ คุณก็อาจจะลองทิ้งไปตามนั้นว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขขึ้นจริงไหม แต่ถ้าบางอย่างคุณไม่เห็นด้วยคุณคิดว่าโอ้ อันนี้ฉันคิดว่ามันน่าจะยังไม่สอดคล้อง ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณได้เลยค่ะ และขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบ การสรุปหนังสือการพัฒนาตนเองแล้วก็อาหารสมอง ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้ทุกวัน ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันพอดแคสต์ค่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ